มาชัดๆกัน เพราะวันนี้อาจารย์จะต้องพูดถึงเรื่อง Higher Self หรือ Atma จริงๆ สิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่อาจารย์สอนในคลาส Higher Self อยู่แล้วนะทุกคน วันนี้อาจารย์คิดว่ามันจำเป็นอะทุกคนต้องเรียนรู้นะคะ วันนี้ก็ต้องมาสอน Higher Self เราอะกับไอ้สำนึกรู้ที่อยู่กับ Higher Self หรือ Toroidal Field อยู่ตรงเนี้ยข้างบนเนี้ยเขาเรียกว่า Higher Consciousness หรือ Higher Self ก็ได้นะ ส่วนไอ้ตัวสำนึกรู้ที่ถูก Copy มาบางส่วน เพื่อให้อยู่รอดตรงเนี้ยเขาเรียกว่า physical consciousness นะคะสองส่วนนี้ต้องทำงานประสานกันตลอดเวลา เพื่อให้เรามีประสบการณ์ณปัจจุบัน โดยกระบวนการเป็นอย่างนี้ ย้ำอีกรอบกระบวนการนะ Higher Self ของเราเนี่ยหรือ Atma ของเราอ่ะเขาจะเป็นคนก่อกำเนิดนะก่อกำเนิดไอเดีย แรงบันดาลใจและจินตนาการนะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ส่งมาเป็นสายพลังงานใช่ปะมาที่ pineal gland โดยที่ pineal gland ก็กระจายไปที่ระบบสมองกับระบบประสาทถูกไหมเป็นตัวรับข้อมูลนะทุกคน เสร็จแล้วก็แปลข้อมูลจาก vibration นี้ออกมาเป็นความรู้สึกนะ เช่นถ้าเกิดเป็นมาจาก higher self จะเป็นความรู้สึกดีๆ เป็นบวกๆอ่ะ เป็นแรงบันดาลใจที่แบบอุ้ย passion สิ่งนี้น่าสนใจ สิ่งนี้น่าสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดมาจากข้างบนนะมาจาก higher self ของเรานะ ส่วนไอ้ตัวข้างล่างเนี่ย หรือ physical consciousness เนี่ย มีหน้าที่รับรู้เข้าใจแล้วก็ take action ตามที่ Atma หรือตามที่ higher self ของเราสั่งการลงมา เข้าใจไหมสะท้อนออกมาเป็นประสบการณ์ในมิติที่ 3 ของเรานี่แหละไอ้นี่คือสิ่งที่มันควรจะเป็น get ไหมนี่คือสิ่งที่มันควรจะเป็นนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากเราไม่รู้ซะด้วยซ้ำมี higher self อยู่ข้างบนลูกๆเนี่ย <laughs> ไม่รู้ ไม่เชื่อมต่อ ไม่ฟัง ไม่อะไรเลย หัวทิ่มหัวทิ่มกับการทำมาหากิน หัวทิ่มอยู่กับปัญหารอบด้าน ไม่รู้อะไรสักอย่าง เราเลยใช้ข้อมูลที่มีอยู่ที่จำกัดจำเขี่ยมาก ที่อยู่ในเนี่ย physical consciousness ของเราในการแก้ปัญหา เก็ตไหมไม่ใช้ศักยภาพทั้งหมดที่เรามีที่อยู่ข้างบน กี่ล้านชาติ200,000 ล้านปีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช้ใช้ไม่ได้ เข้าถึงไม่ได้ ทั้งที่ตามที่ออกแบบมามันต้องทำงานแบบนี้ เก็ตไหมถ้าเกิดเทียบให้ดู อันนี้นะ รถของเราเนี่ย เรียกว่าเป็นชีวิตของเราในชาตินี้นะคะชีวิตของเราในชาตินี้ คนขับรถเนี่ยก็คือ physical consciousness ก็คือตัวนี้คนขับรถนะ แล้วก็เนี่ย Atma เราหรือ higher self เราอยู่ข้างบนเป็นดาวเทียม แล้วก็ในรถเนี่ยก็จะมีตัวนี้อยู่เป็น GPS บอกทาง เนี่ยดาวเทียมก็จะส่งสารมาที่ GPS คอยบอกทางนะคะ ซึ่ง ปกติอะเวลาเราจะไปไหนเราก็ต้องฟังใช่ไหมบอกว่าจะไปที่ไหนถูกไหมคะแล้ว GPS จะเป็นคนบอกทางเราถูกไหม แล้วร่างเราอ่ะที่เป็นมนุษย์คือคนขับใช่ปะเป็น physical consciousness เนี่ยก็จะเป็นคนขับเพราะเขารู้วิธีขับรถถูกไหมซึ่งรับข้อมูลมาจาก GPS สมมติเราต้องการจะไปเชียงใหม่ GPS ก็รู้ละเขาก็มีการประมวลให้เรียบร้อยเลยนะว่าควรจะไปเส้นทางไหนที่สั้นที่สุดถูกไหมคะที่สบายที่สุดใช่ไหมเพราะเขาจะไปสื่อสารกับข้างนอกด้วย Atma เราจะไปสื่อสารกับข้างนอกนะทุกคนเนี่ยเขา connect เชื่อมต่อกับ HU ใช่ป่ะข้อมูลกลาง เขาจะรู้ว่าถนนเส้นไหนปิดบ้าง เส้นไหนทำถนนบ้างเส้นไหนทำรถติดบ้างถูกไหมมีรถติดบ้างถูกไหมเขาจะเลือกเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดให้เรา เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็บอกร่างสื่อสารลงมาผ่านเครื่องนี้บอกว่า เลี้ยวซ้าย200เมตรค่ะ ใช่ป่ะ เลี้ยวขวา300เมตรค่ะเห็นไหมเขาจะไม่บอกทั้งหมดเพราะร่างเรามันรับไม่ได้ มันศักยภาพมันตีข้อมูลได้แค่สั้นๆแต่ไอเนี่ยข้างบนเนี่ยรู้ละว่าจะไปเชียงใหม่ต้องไปเส้นทางไหนบ้างถูกไหม แต่ปรากฏว่าไอ้ร่างเนี่ย มันอยู่บนรถ แล้วปรากฏว่าถ้าเกิดไม่รู้ว่าไอ้ GPS มันมีเขาก็ปิดใช่ป่ะไม่รู้ว่าฉันมี Higher Self ฉันคือร่างฉันคือขับรถก็ขับไปตามยถากรรมมาทุกคนหลงทางไปชนโน่นชนนี่ตามสภาพอะถูกไหม ไม่รู้ซะด้วยซ้ำมี Higher Self ไม่รู้มันเครื่อง GPS มันมีอยู่ไม่ยอมเปิดไม่รู้มันคืออะไรไม่มีใครสอนเก็ตไหมคะหรือเปิดอยู่แต่เสียงเขานุ่มๆอ่ะ เลี้ยวซ้าย200เมตร สักพักหนึ่งก็มีเสียงมันเลี้ยวขวา300เมตรแต่บนรถอ่ะดันเปิดเพลงดังอ่ะทุกคน มันจะได้ยินไหม ไม่ได้ยินถูกป่ะ มันเปิดเพลงดังมันไม่ได้ยินจะได้ยินก็ต่อเมื่อมันเป็นช่วงจังหวะเปลี่ยนเพลงอ่ะหรือจังหวะ เปลี่ยนโฆษณาหรืออะไรอย่างเงี้ยถึงได้ยินเสียงแทรกออกมาแล้วก็ตกใจนี่เสียงอะไรเนี่ยแล้วเราก็ขับรถตามที่เขาบอกเลี้ยวซ้าย200เมตรเฮ้ยมันจริงด้วยมาไปถูกทางอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับฟลุกอ่ะ เข้าใจไหมคะ คือเสียงมันดังเกินหรือแม้แต่ถ้าเกิดเสียงไม่ดังเกินแล้วก็ไปหมัวแต่วอกแวกกับ ข้างนอกอ่ะข้างนอกรถอ่ะวิวทิวทัศน์อ่ะแล้วก็ไม่ได้ฟังถูกไหมคะแล้วบางครั้งอ่ะเวลาเขาบอกมา เลี้ยวไปเลี้ยวมาแล้วก็ไม่ได้ฟังใช่ป่ะก็ขับรถสเปะสปะเขาก็ยังบอกมานะว่า อุ๊บขับพลาดไปใช่ไหมไม่ยอมเลี้ยวตามเขายังบอกว่าให้อะไรนะให้ยูเทิร์นใช่ไหมยูเทิร์น500เมตร เขาบอกตลอด <laughs> เห็นภาพแล้วใช่ไหมเขาบอกทางตลอดแต่เราอ่ะไม่ฟังไปวอกแวกดูอะไรก็ไม่รู้วอกแวกฟังแต่เพลงใช่ป่ะเพลงข้างในก็ดังใช่ป่ะ แต่เสียงเนี่ยมีส่งมาตลอดแล้วเขารู้เรื่องทั้งหมดนะดาวเทียมเนี่ยต้องไปเส้นทางไหนแล้วเขาจะปรับเสมอว่าเส้นทางปัจจุบันของเราอยู่ตำแหน่งไหนแล้วปรับเฮ้ยมันขับไปผิดทางอีกแล้วเว้ยก็ปรับใหม่ว่าต้องยูเทิร์นอะไรเท่าไหร่ใช่ไหม คำนวณ real time ใหม่ตลอดเวลาณ status ปัจจุบัน ไม่เคยได้ยินเลยนะคะวันนี้อาจารย์จะบอกว่า ทำยังไงให้มันได้ยินกันสักทีทำยังไงให้มันคุยกันได้ <laughs> ว่าใครไป อันเนี้ยสำคัญนะทุกคนไม่งั้นเราจะ มันจะหลงทางไปอย่างเงี้ยทุกคน นะชีวิตมันจะเลื่อยเปื่อยมากเลยอะไรก็ไม่รู้นะอ่ะโอเค ต่อมา ไอ้ตรงนี้นะทุกคนข้างล่างเนี่ย physical consciousness เนี่ย บางทีเขาเรียกว่า ego ทุกคน หรือเรียกว่า lower self นะเอาอย่างนี้แล้วกันอาจจะได้ใช้คำนี้ lower self versus หรือ higher self นะมาเปรียบเทียบกัน ไอ้ lower self เนี่ยมันจะเหมือนกับเรียกว่า ego ใช่ป่ะ มันจะเป็นเนี่ยมันคือ ego มันคือเรียกว่า ego นะแต่มนุษย์เราบางทีใช้คำ ego แบบผิดๆนะทุกคน ego เป็นสิ่งเลวร้ายอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะทุกคนมันคือไอ้ physical mind physical consciousness ที่ใช้ดูแลร่างเพื่อการอยู่รอดนะทุกคนหรือเรียกว่า intellect ก็ได้คือสมองที่ใช้เหตุใช้ผลน่ะอย่างนี้แล้วกันเนาะเพื่อความอยู่รอดทั้งหมดเป็นไปเพื่อความอยู่รอดมันจะเปรียบเทียบเหมือนหมาทุกคนหมาเห่า อย่ามายุ่งกับฉันอย่ามาทำร้ายฉันอย่างเงี้ยนะทุกคนแล้วก็เหมือนอาจจะเป็นเหมือนแมวก็ได้ไม่สนใจไม่ยุ่งอะไรกับใครเลยนะคะแต่ถ้าเกิดเป็น higher self นะเขาจะเป็นเรียกว่า intuitive mind หรือเรียกว่า spirit ก็ได้ก็คือจะใสๆแบบเด็กๆชอบเรียนรู้กิ๊กตักกิ๊กตักเรียนรู้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆจะเป็นแบบนี้ที่ต่างกันนะคะ อ่ะต่อมาจะพูดถึงไอน์สไตน์ทุกคนไอน์สไตน์เคยพูดเรื่องเกี่ยวกับ lower self กับ higher self แบบนี้ The intuitive mind is a sacred gift นะแปลว่าอะไรก็แปลว่า higher self ของเราเนี่ยมันคือของขวัญอันล้ำค่าแล้วกันอาจารย์ไม่อยากจะใช้คำว่าศักดิ์สิทธิ์เลยนะแปลเป็นไทยของขวัญอันล้ำค่าแต่ where and rational mind is a faithful servant a rational mind ก็คือตัว ego นี่แหละนะ เขาคือ คนรับใช้ที่ซื่อสัตย์ get ไหมWe have created a society that honors the servant and has forgotten the gift แปลว่าอะไรสังคมของเราอะ สร้างให้เราหรือให้เราเชื่อ ให้เรายกย่อง คนรับใช้ แล้วก็ลืมไอ้ส่วนที่เป็นของขวัญอันล้ำค่านั้น เพราะว่าอะไรเพราะว่าไอน์สไตน์เขาไม่ได้ใช้อีโก้ในการทำงานเนี่ยเขาจะคิดค้นอะไรใหม่ๆมันต้อง tap in กับ high self ตัวเองจาก high self ตัวเองปุ๊บเนี่ยไป tap in กับ collective ต่อมา หรือเรียกว่า อีโก้เราอะนะซึ่งเขาถูกออกแบบมาให้ดูแลร่างให้รอดไงมันเลยอยู่บนพื้นฐานของการเวลาใช้ชีวิตมันเลยอยู่บนพื้นฐานของความกลัวเข้าใจไหมคะ แต่ higher self ของเราอะเป็นใสๆแบบเด็กๆก็จะเป็นแบบนี้ ต่างกันเลยนะสองฝั่งเห็นไหม เรามาดูกันชัดๆนะ อาจารย์จะให้ทุกคนน่ะตั้งชื่อให้ higher self ตัวเองแล้วก็ ego ของตัวเอง นะคะ ทำไมต้องตั้งชื่อทำไมต้องโน่นนี่นั่น ก็เพราะว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยภาวะ Higher Self กับ Ego ตัวเองมันไม่ชัดเจนเลย และส่วนใหญ่เป็น Ego ซะด้วยซ้ำ Higher Self มาแวบๆ แล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คือเสียง Higher Self ตัวเองถูกปะ มันไม่มีความชัดเจนเลย มันผสมผสมกันอยู่อะแล้วก็เหมือนแบบเชื่อมต่อทีก็ฟลุกๆอะ เห็นปะ เออ เพราะฉะนั้นน่ะให้เราฝึกสังเกตภาวะของตัวเองพอเรามีการสังเกตแล้วก็ตั้งชื่อขึ้นมานะทุกคน มันทำให้มันจับต้องได้ มันทำให้มันชัดเจนอ่ะ มันทำให้เราเลือกสรรได้ ว่าร่างเนี้ย เราจะให้ใครนำ ใคร lead ร่างนี้ เวอร์ชั่นไหนของเรานะคะ จะเอา Higher Self ลงมานำอีโก้หรืออีโก้ตอนเนี้ยนำอยู่เลยเพื่อความอยู่รอดแม่งอย่างเดียวเลย ใช่ปะ เราต้องทำให้มันชัดเจน จับต้องได้อาจารย์บอกว่าเฮ้ยต้อง ตั้งชื่ออีโก้ตัวเอง เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังนะของอาจารย์เหรออีโก้อาจารย์นะ อีโก้ของอาจารย์อ่ะเหมือนเป็นหมาพันธุ์อัลเซเชียนทุกคน อาจารย์จะรู้สปีชีส์ตัวเอง อาจารย์จะรู้ลักษณะของอีโก้ตัวเอง แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ไปดู แล้วแต่ไปสังเกตตัวเอง เดี๋ยวอาจารย์จะมีบอกให้ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะ แต่พื้นฐานของเขาอยู่บนความกลัวทุกคน เขาต้องการปกป้องตัวเองนะ บิมโบเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนเป็นหมาตำรวจเห็นไหม เนี่ยเป็นอัลเซเชียนเหมือนหมาตำรวจนะบิมโบก็จะรักเจ้าของมาก รักร่างนี่แล้วกันเนาะซื่อสัตย์ ปกป้อง แต่เป็นแบบหมาพันธุ์ที่เก็บตัวนะ เป็นมิตรนะ เก็บตัวแต่เป็นมิตร ไม่กลัว มั่นใจ เฝ้าระวัง ระแวง จะไม่แบบเข้าไปเจาะแจ๊ะมากมายเลยทุกคนเนี่ยบิมโบอ่ะจะไม่เจาะแจ๊ะนะแต่เฝ้าระวังนะคะ ระแวง รนนะ ลุย ถ้าเกิดเจออะไรที่มันผิดปกติ ลุยเลยนะ แล้วก็ขย้ำเลยนะ แต่ไม่ได้ขย้ำเรื่อยเปื่อยนะ ต้องให้แน่ใจเลยเนี่ย เออ ลุยเลยนะ นี่คือบิมโบ อันนี้เป็นลักษณะของอีโก้อาจารย์ อาจารย์ก็ตั้งชื่อเธอว่าบิมโบ get ไหมคะ เพราะถ้าเกิดเรารู้แบบเนี้ยอีโก้มันคือสัตว์เลี้ยงถูกไหมเราทำให้เราหยุดตัวเองได้สอนตัวเองเป็น คือสอนอีโก้ของเรานั่นแหละ หยุดอีโก้ของเรานั่นแหละ get ไหมคะ อีโก้ train ได้เหมือนสัตว์เลี้ยง ให้สามารถช่วยงาน Higher Self ทำงาน get ไหมเราคือ Higher Self เราคือ Atma นะทุกคน แต่ตอนนี้เราไม่จำตัวเองไม่ได้เราเลยคิดว่าเราคืออีโก้เต็มๆเราคือบิมโบเต็มๆ <laughs> ก็ใส่ว่า เออ ปกติบิมโบเนี่ยเวลามีสารอะไรจาก Higher Self นะ ต่อต้าน Higher Self ต่อต้านเลยนะหรือสู้เลยนะ เพราะว่า Higher Self เขามีแต่ให้ทำอะไรใหม่ๆใช่ไหมไอ้บิมโบมันก็รักษาอาณาบริเวณไม่อยากทำใหม่ฉันติด comfort zone นี่ปลอดภัยถูกไหมมันก็ต่อต้านมันก็สู้เว้ยเออมันก็ไม่ฟัง get ไหมผ่านมาเป็นแบบนี้ แล้ววิธีคุยกับบิมโบนะทุกคน อาจารย์อย่างเงี้ยวิธีคุยกับบิมโบอาจารย์ต้องใช้วิธีปลอบประโลมหรือคุยขำๆกับเขาอย่าไปสู้เขาอย่าไปอะไรกับเขาอะ get ไหมเอออย่างเช่น ปกติเวลาบิมโบอาจารย์เริ่มเสียงดังนะอาจารย์ก็ Calm down บิมโบ calm down baby ลูกเนี่ย calm down ลูก calm down เนี่ยอาจารย์ก็จะเห็นเป็นภาพหมาตัวเนี้ยขึ้นมานะ แล้วเขาก็เริ่มสงบลงไปอย่างนี้เป็นต้น อันนี้คืออาจารย์คือ Higher Self ใช่ป่ะ เห็นบิมโบปุ๊บ มันตลกมากทุกคน อาจารย์ก็ติดนิสัยบิมโบตัวเองเนี่ยนะ แล้วเวลาอาจารย์ออกไปกินข้าวข้างนอกอย่างเงี้ย แล้วบางทีอาจารย์เห็นคนอื่นกินข้าวแล้วคนอื่นเขาคุยกันบนโต๊ะอาหารใช่ป่ะ แล้วบิมแล้วหมาอีโก้อ่ะอีโก้เขาออกมาคุยไง อาจารย์ก็เหมือนกับ ไปช่วงนี้ของเขาอ่ะ คนก็ขำกันใหญ่เลยนะว่าเฮ้ยอะไรอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ก็ขำๆนะตายแล้วฉันติดนิสัยบิมโบตัวเอง บิมโบเขาจะเป็นพวกคิดวิเคราะห์วางแผน organize อ่ะ กันนะคะเขาจะเก่งเรื่องพวกเนี้ยจัดระบบระเบียบข้อมูลอ่ะนะเราก็ให้เข้ามาช่วยงานเราได้นะ อันนี้อาจารย์ก็ได้ชื่อมาละพอมันได้ชื่อมันจับต้องได้มันเห็นภาพแล้วคนเราจะเห็นตัวเองอ่ะเห็นตัวเองชัดขึ้นแล้วcalm down ลูก calm down อย่างนี้เป็นต้นนะสงบลงไปลูกอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ขำๆไปเลยนะคะ ต่อมา Higher Self อาจารย์ล่ะชื่ออะไร ตอนนั้นเนี่ย ปกติอาจารย์ก็เชื่อมต่อ Higher Self ก็ได้ intuition มาได้อะไรมานะแต่ไม่เคยจะมาตั้งชื่อเป็นเรื่องเป็นราวทุกคนแต่ก็รู้ว่านี่คือสารภายในตัวเองนะ ตอนนั้นอาจารย์ก็จะมันจะตั้งชื่อเพจตัวเองมั้งจะใช้ชื่ออะไรดีล่ะมันต้องแบบว่ามีชื่อนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ก็เลยตั้งคำถามอยู่ในภาวะสงบแล้วก็ตั้งคำถามไปเลยว่าตกลง Higher Self จะตกลงจะให้ใช้ชื่ออะไรคือ Higher Self ตัวเองจะชื่ออะไร ปรากฏว่าชื่อมาเต็มแล้วปั๊บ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 เฮ้ย อะไร <laughs> งงอะไรชื่อมันเยอะ <laughs> ชื่อเข้ามาเยอะมากแล้วก็มีหลายภาคอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายอาจารย์ก็เลยถาม ซอสเรียกหนูว่าอะไรคะ แล้วก็ได้คำมาชัดๆตู้มเข้ามาลามัน เพราะฉะนั้นอ่ะโอเคได้ละก็เอาชื่อนี้แล้วกันแจแล้วก็ใช้คำว่าลามันอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะนี่คือชื่อ Higher Self ของฉันและได้แล้วก็จบอาจารย์ก็สบายใจแล้วฉันได้ชื่อเพจของฉันแล้วก็หลั่นล้าหลั่นล้าล่าเริงไป แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยวันหนึ่งอ่ะวันสองวันต่อเนื่องเลยนะอาจารย์ก็ล้างจานอยู่เว้ยพอล้างจานเสร็จก็จะมีเสียงเข้ามาอีก ไปเช็คความหมายสิอาจารย์ก็เฉยๆวันแรกก็เช็คทำไมก็ได้ชื่อแล้ววุ่นวายอะไรเงี้ยไหมอันนี้อีโก้ขี้เกียจอีโก้ขี้เกียจอะไรเงี้ยเสียง วันที่สองไปเช็คสิเอ๋เนาะวันนี้อาจารย์ก็รู้แล้วโอเคโอเคเช็คก็ได้ก็ไป search หาคำว่าลามันความหมายปรากฏว่าเป็นภาษาอาหรับิกโบราณแปลว่า the light shining in the dark ก็คือแสงสว่างที่ส่องสว่างในความมืดหรือถ้าเกิดสั้นๆก็ shining light อาจารย์ก็อ๋อโอเคค่ะโอเค get ละ get ละเข้าใจเนี่ยอาจารย์ก็ใช้ชื่อนี้มาตลอดนะคะแจนแล้วก็มีลามันอันนี้ก็เป็นชื่อ Higher Self ตัวเองที่อาจารย์ถามว่าซอสเรียกหนูว่าอะไรคะ มันก็มีเสียงนี้ออกมานะคะ อันนี้ก็เป็นต้นกำเนิดของชื่อเพจอาจารย์ ชื่อ Higher Self อาจารย์เองนะชื่อ Atma ตัวเองอะไรเงี้ย